กันว่าเขาวนกี่รอบนะคะปึ๊บ โอ้โห วิ่งกันสนุกสนานเลย คืออย่างที่บอก ในหลาย ๆ คลิปของ Heroic Race นะคะตัวที่หนึ่งที่หนึ่งยังวนไม่จบเลยอะหยุดยัง โอเค spin นานมาก เฮ้ย ไม่หยุดอะ อ้าว เฮ้ย ได้หนึ่ง
ฮัลโหล ฮัลโหล test สวัสดีค่ะ พบกับทรายจาก amSiNE Channel ค่ะ ก็อุ้ยไม่ได้เจอกันนานกี่อาทิตย์แล้วเนี่ย ก็น่าจะมามาสองอาทิตย์กว่านะคะทรายเพิ่งเข้ามาใน Dragon City เนี่ยหลังจากผ่านมา สามสี่วันไม่ได้เข้ามาเลย ก็มี Heroic Race มาแล้วนะคะสำหรับตัวนี้มีน้องเคยแอบมาบอกข้อมูลนะคะว่ามันเป็นตัวที่ธาตุค่อนข้างน่าสนใจค่ะ เดี๋ยวก่อนที่เราจะไปพูดถึงกันเนี่ยเข้ามาแล้วอย่าลืมกด subscribe กดไลค์กดแชร์กดกระดิ่งปิ๊งปิ๊งนะเพื่อที่จะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆคลิปต่อไปของทรายค่ะ แล้วก็เป็นกำลังใจให้ด้วยนะ ก็จริงๆไม่ค่อยว่างเลย เดี๋ยวจะพยายามแวะเวียนมาคุยแล้วก็มาเล่ากันนะคะในเกมต่างๆ แล้วก็รวมถึง Dragon City เนาะ ตอนนี้ก็พยายามจัดตารางเวลาชีวิตนะคะ เพื่อให้ได้มาเจอทุกคนก็เริ่ม เขาเรียกว่าไง ตอนนี้ก็โอเคระดับหนึ่งแล้ว เดี๋ยวเอาไว้เจอกันใหม่คลิปต่อๆไปอีกแล้วกันนะคะ โอเค เกมมันเริ่มมาตั้งแต่ วันที่ ยี่สิบห้า เนาะ น่าจะประมาณ สามสี่ วันที่แล้วนะคะ อันนี้เป็น แนวธีม Time Travel นะคะ พวกแบบเหมือนแบบ ย้อนเวลาเกี่ยวกับห้วงเวลาทั้งหลายนะคะ ก็จะมีอีเวนต์เหมือนเดิมเลย ก็คือมี Heroic Race แล้วก็มีอีเวนต์ข้างเคียงต่างๆ ที่จะมาเป็นแบบอีกเกาะหนึ่งอะเนาะ อันนี้เป็น Heroic Race ที่มีเวลาตั้งแต่ ยี่สิบห้า มีนานะคะ จนถึง ห้า เมษาค่ะ โอเค แล้วก็จะมีอีเวนต์ข้างเคียงก็คือจะเป็นตัว Fox Coin นะคะ ซึ่งตอนนี้ก็คือเป็นเกาะนี้ เกาะนี้จะเป็นเกาะที่เดินในม่านหมอกนั่นเอง เดี๋ยวเราจะไปดูกันว่ายังไงนะคะ อันนี้ก็ ยี่สิบเจ็ด มีนาค่ะ ถึง สามสิบ มีนา แล้วก็พอจบลงปุ๊บเนี่ย ต่อด้วยวันที่ สามสิบเอ็ด มีนาถึงวันที่ สี่ เมษาก็คือยาวๆเลยเนาะ อันนี้จะเป็นของกริดไม่ใช่กริด แมสคอยนะคะ ซึ่งเหรียญเขียวเนี่ยทุกคนแบบเจอกันแทบทุกอีเวนต์เลยอะ่ะ มันจะเป็นอีเวนต์ที่ มีเป็นอีเวนต์ใหญ่ๆใช่ป่ะ แล้วอีเวนต์ย่อยแล้วชอบปิดท้ายด้วยตัวแมสนะคะ ซึ่งเป็นอีเวนต์ที่ปลดล็อกกรงมังกรเนาะ คุ้นเคยกันอยู่แล้วนะคะ แล้วก็จะมีอ่าของทั้งหมดเนี้ย จะ เก็บพวกอุปกรณ์อะไรต่างๆเนี่ยจากอีเวนต์พวกนี้นะคะ เดี๋ยวนะ มันจะมีชิ้นส่วนให้เก็บอะเนาะ อันนี้ก็เป็นอีเวนต์รวมนะคะ ที่พูดไปตะกี้เนาะ จริงๆแผ่นนี้น่าจะอธิบายภาพรวมว่าได้มังกรอะไรตะกี้มันบอกเป็นวันแล้วกันเนาะ อันนี้จะเป็น Future Dystopia of Dragon City นะคะ ก็คือเหมือนแบบเป็นอาณาจักรในอ่าอนาคต อันนั้นแบบพวกแบบ Time Travel ก็คือเหมือนแบบยุค ที่เป็นแบบอนาคต ในศตวรรษต่อๆไปข้างหน้าอะไรแบบนี้เนาะ มันก็จะแบบมีความล้ำๆ แล้วก็ Heroic Race รอบนี้มังกรน้องไฮสักอย่างเนี่ยพี่เอ่อ ยังไม่รู้ชื่อแล้วกัน ชื่อว่า High Chronos โอเค High Chronos Dragon นะคะ อันนี้ก็จะเป็นรูปแบบนาฬิกาอยู่ตรงอกอะเนาะ แล้วก็ทุกอย่างก็จะดูมีนาฬิกา ส่วนตัวนี้ก็จะเป็นเหมือน อีเวนท์ที่พังเมืองอะมันก็จะเป็นเหมือนแบบตรงเนี้ย เป็นรูปรถไฟตกเมืองนะคะ มันเคยมีเกาะรูปร่างหน้าตาอย่างนี้มาก่อนเนาะ ก็จะเก็บอุปกรณ์ เก็บไอเทมต่างๆอะเดี๋ยวเราไปดูกันดีกว่าเก็บอะไร Time Travel นะคะ เราดูจากตรงนี้ง่ายกว่า ก็ชิ้นส่วนก็คือหาตัวนาฬิกาทรายนะคะ ที่เป็นอยู่ใน lab สิบสอง เดี๋ยวนะหาอะไรเอ่ย หานาฬิกาทรายได้จาก กดอันนี้ ได้จากอีเวนต์ต่างๆที่บอกมานะคะ แล้วก็รวมถึงตัว quest ด้วย แล้วก็ดูวิดีโอนะคะ แล้วก็อันนี้คืออะไรอะไม่รู้แต่ว่าตัวกล้องนะคะ ที่เป็นรูปกล้องอันเนี้ย เก็บได้ที่ Lab สิบสอง Heroic Race นะคะ ก็เก็บได้ สาม ชิ้นส่วนก็จะได้กล่องชื่อ Time Travel Chest นะคะ จะมีออฟต่างๆมากมาย แล้วก็เป็นออฟที่เกี่ยวกับพวก Future Dystopia นะคะ ตัวนี้ก็จะเป็นตัวที่อยู่ใน Mass Coin ปะ Rarity นะคะ ก็เป็น L Element สี่ธาตุค่ะ มี Legend อะไรเนี่ย Electric Metal แล้วก็ Pure นะคะ ซึ่งอันนี้ก็โอเคมีทั้ง Pure แล้วก็ตัว Legend ด้วย โอเคอยู่ โอเคอยู่คือ อยู่ได้อยู่คือไม่ได้ใช่ปะแต่โอเคนะ <laughs> โอเค Past Dragon นะคะ นี้เป็นตัว Mystic อันนี้ก็เฉยๆอะมีธาตุ Terra ไม่มีอะไร Yesteryear นะคะ ก็ปีก่อนเหรอ หรือยังไง อันนี้ไม่รู้อะทำไมชื่อคุ้นๆว่า Yesteryear เหมือน Yesterday แต่ว่าเป็นปีก่อนหน้า อ่า อันนี้ก็เป็นสีธาตุเหมือนกัน ธาตุก็เป็น Terra ด้วยอ่ะ อันนี้เดี๋ยวไปดูธาตุกันแล้วกันเนาะ อันนี้เฉย อันไหนธาตุโอเค เดี๋ยวใส่จะบอกเลยกันนะ ตัวนี้ Timeless เนี่ยเจอ ก่อนหน้านี้เหมือนเคยเจอที่ไหนอะน่าคุ้นมาก มันจะคล้ายๆอีกตัวหนึ่ง Time Travel Dragon สายแบบพวก อ่า มังกรย้อนเวลาเกี่ยวกับเวลานะคะ มันก็จะมีแจกเป็นออฟอันนี้ มีอาหารด้วย มี Very Rare Joker Orb มีอันนี้ก็ข้างเคียง จะได้สี่รางวัลนะคะ ในหนึ่งกล่อง ถ้าครบ สิบห้ากล่องจะได้อะไรบ้าง ก็คือการันตีไปเลย หนึ่งร้อยยี่สิบ ออฟของ Time Travel Dragon นะคะ อันนี้ก็ถ้าเก็บได้แล้วก็เอาไปเพิ่มดาวได้ด้วยนะคะ มัน หนึ่งร้อยยี่สิบ เลย แล้วก็จะมีพวก อ่า Joker Orb ตัว L ตัว E แล้วก็รวมถึงโทเค็นของ Legend ด้วยนะคะ ในส่วนของ Temporal Mystery นะคะ ก็คือต้องเก็บ เขาเรียกว่าอะไรอ่ะ เดี๋ยวขอดูมันใช่กล้องปะ Portal Gun ก็คือเหมือนเป็นปืน อ่า ปืนนะคะ ที่เก็บได้จาก Lab สิบสอง ของ Heroic Race นะคะ ส่วน Hourglass นะคะ หรือว่าตัวนาฬิกาทรายเนี่ย เก็บได้จากกล่องที่เป็นอีเวนต์ข้างเคียง รวมถึง quest อย่างที่บอกนะคะ โอเค เดี๋ยวเราเข้าไปดู Heroic Race กันดีกว่าว่าเป็นอย่างไร ไม่ได้เล่นเลย เดี๋ยวเราไปดูกันว่าเขาวนกี่รอบนะคะ ปึ๊บ โอ้โห วิ่งกันสนุกสนานเลย คืออย่างที่บอก <laughs> ในหลายๆคลิปของ Heroic Race นะคะ ตัวที่หนึ่งที่หนึ่งยังวนไม่จบเลยอะ หยุดยัง โอเค ก็คือแบบ Heroic Race อะยิ่งแบบเราเลเวลเยอะใช่ปะเราจะไปเจอคนที่เลเวลพอๆกับเรา เพราะเขาก็สุ่มคนข้างเคียงอะมาสู้กับเราเพื่อให้เท่าเทียมกันนะเนาะ มันก็จะมีความแบบเราจะเจอเขาที่วิ่งเก่งนะคะ แต่ถือว่า ตอนนี้ผ่านมาแล้วประมาณกี่วันเนี่ย มันจะมีสิบวันใช่ปะอันเนี้ยแปดวัน เหลือแปดวันเนี่ยเขาวิ่งไปได้เจ็ดรอบแล้ว ส่วนคนอื่นๆยังอยู่รอบที่สี่ค่อนข้างที่จะลอยตัวอยู่นะ ถ้าสมมุติอย่างนี้นะคะ แต่ว่า ไม่เป็นไร เรายังไม่รู้เลยว่าเราจะวิ่งทันไหม เอาเป็นว่าถ้าเกิดทรายวิ่งทันนะคะ แต่ว่ารอบเจ็ดเนี่ยก็น่าสนใจอยู่ ถ้าทรายวิ่งทันเดี๋ยวทรายจะมาอัดคลิปแล้วกันเนาะ <laughs> ก็เป็นกำลังใจให้ด้วยค่ะ เดี๋ยวจะพยายามหาเวลาเล่น ตัว Portal Portal นี่คืออะไรอะ เอา Portal ไปทำอะไรเหรอ อ่า มาดู Portal กันก่อน อันนี้เป็นปืนนะคะ อย่างที่บอกอยู่ที่ lab สิบสามอ่ะ ก็คือ สิบสอง ไป สิบสาม แต่เขาเขียนว่า lab สิบสอง ใช่ปะแต่พอจบ lab สิบสอง เมื่อไหร่อ่ะ จะได้ Portal กันไปเลยนะคะ ก็ เออ ไม่ใช่สิ เดี๋ยวนะ อ๋อ เข้าสู่ lab ที่ สิบสาม นะคะ จบ lab สิบสอง ก็จะได้ Portal กันเพื่อจะไปเก็บชิ้นส่วนตรงนู้น อันนี้ก็ ปิดไม่ได้อ่ะ แป๊บนะคะ ทำไมปิดออกไปไม่ได้อ่ะ เออ ปิดหน้าต่างไม่ได้แป๊บหนึ่ง Portal กันตะกี้ยังไม่ได้พูดเลยว่ามันได้อะไรนะคะ อันนี้ได้ หนึ่งร้อยยี่สิบ ออฟของ High Chronos Dragon นะคะ ก็คือเอาไปเพิ่มดาวให้น้องได้เลย หนึ่งดวงนะคะ หนึ่งร้อยยี่สิบ แล้วก็จะมีรางวัลอื่นๆ เพชรอะไรอย่างเงี้ยเยอะอยู่นะคะ ก็คือ ห้าสิบ เพชร ก็คือได้ สี่ จาก list พวกนี้ของรางวัลมันก็จะค่อนข้างพรีเมียมเนาะ แต่เราต้องเก็บของให้ได้นะคะ โอเค กลับมาที่นี่ก่อน แรป reward นะคะ ก็จะมีเหมือนเดิมเลย แต่ Portal นี่ไม่แน่ใจว่าเอาไปทำอะไรที่เป็นน้องหมุนๆเนี่ย อ๋อ เข้าใจแล้ว Portal นะคะ เก็บอันนี้เพื่อที่จะได้นาฬิกาทราย นั่นเองนะเดี๋ยวเราจะไปดูใน Fox Coin แล้วกัน น่าจะใช่ อ่ะ โอเค มาที่ High Chronos Dragon นะคะ อย่างที่บอกธาตุมันโอเคมากนะคะ ในความแบบที่เราดูแล้วคือ สิ่งที่สังเกตอย่างแรกก็คือมีตัว Primal นะคะ Primal กับ Pure คือ Primal เนี่ย Primal ชนะอะไรอะเอาลืมไปหมดแล้ว แต่เอาเป็นว่าเดี๋ยวทรายจะแปะคลิปไว้ให้แล้วกันนะคะ ว่าอะไรสู้ชนะอะไร แล้วก็เทคนิค Heroic Race ทุกอย่างนะ แปะคลิปด้านขวาแล้วเดี๋ยวจะ pin ไว้ให้ข้างล่างเหมือนเดิมนะคะ ว่าจะวิ่งยังไงได้ที่หนึ่ง มีเวลา cooldown นะทุกคนอย่าลืมดูเวลา cooldown เป็นหลักนะคะ เพื่อที่จะได้ไม่ต้องเสียเวลามานั่งเฝ้าเกมนะคะ มันจะมีเวลาที่พักอะไรอย่างเงี้ยทรายจะแปะเทคนิคทั้งหมดนะคะ ที่จะทำให้ทุกคนพิชิตได้ที่หนึ่งกันแบบไม่ต้องเหนื่อยขนาดนั้นนะคะ แต่ก็พยายามมาดูเกมบ่อยๆแล้วกัน แต่ว่าไม่ต้องเฝ้าไม่ต้องอะไรขนาดนั้น ถ้าเรารู้เวลาอะไรเงี้ยเนาะ อันนี้ก็จะมีเทคนิคมากมาย ของชิ้นส่วนต่างๆนะคะ เก็บได้จากที่ไหน อันนี้ก็มีแล้วเหมือนกัน เรือใบ มีแบบใบมะกอก มีดอกไม้สีชมพูอะไรอย่างเงี้ย อันเนี้ย คือไม่นี่เลย ไม่ยากเลย อย่างตอนแรกอย่างที่บอกเลย ก็คือเราก็หามังกร ตัวน้อยๆนะคะ เพื่อให้อาหาร อันนี้ก็ทุกคนน่าจะรู้กันอยู่แล้วเนาะ เทคนิคนี้เป็นเทคนิคเก่าๆ เพื่อที่จะได้ไม่เปลืองอาหาร มันก็แค่นี้เลยก็จะได้เต่าทอง อันนี้เก็บ เก็บโก แต่ว่าทรายเก็บแล้วไง ก็ไม่เป็นไร อันนี้ปล่อยมัน เดี๋ยวค่อยมาดูกันแล้วกันนะคะ อันนี้ก็จะเป็นเทคนิคที่เคยพูดมาในคลิปก่อนๆอยู่แล้วนะคะ ก็หวังว่าทุกคนจะได้ที่หนึ่งกันเรื่อยๆนะ เพราะว่าจริงๆทรายพยายามอยากให้ทุกคนแบบได้มังกรตัว H เนี่ย เอาไว้เป็นตัวที่เป็นตัวหลักของตัวเองแล้วกัน เพราะว่า H เนี่ยจะเป็นตัวที่แข็งแกร่ง เอาไว้สู้หลักๆอะเอาไว้สู้กับลีกใน Battle League อะดีสุดนะคะ เพราะว่าคนที่เขาเอามาสู้เนี่ย เขาค่อนข้างที่จะมีมังกรตัว H ที่แข็งแกร่งเหมือนกัน เราก็พยายามที่จะอ่ะถ้ามีดาวพยายามเพิ่มดาวน้องแล้วกัน ตอนนี้สามตัวนี้จะเป็นตัวที่ เฮ้ยโอเคของทราย แล้วก็น้องได้ A บวกมาหมดแล้วนะคะ แล้วก็มีดาวคนละหนึ่ง แต่ว่าตัว High Ethereal เนี่ยทรายยังไม่มีดาว เพราะว่ายังชิ้นส่วนยังไม่ครบ ยังไม่สามารถ empower น้องได้นะคะ โอเค Rarity น้องเป็น H อยู่แล้วนะคะ เรามาพูดถึงธาตุกันต่อ ตัว Light ตัว Pure ตัว Metal แล้วก็ตัวอ่า Primal ซึ่ง Pure กับ Metal เนี่ย ถือว่าโอเค ส่วน Light เนี่ยก็เอาไว้สู้กับ Dark ได้นะคะ โอเคสำหรับธาตุแพ้ทางนี้ก็มีคลิปแล้วเดี๋ยวไว้แปะให้แล้วกันนะคะ ด้านขวาเดี๋ยวไปดูกัน หน้าตาโอเคอยู่นะ แบบถือในกาทรายอะไรอย่างเงี้ย ทรายมี spin แหละ แต่ว่า เดี๋ยวไปดูก่อน เผื่อจะไม่ต้องใช้ spin คือทองมันไม่ <laughs> มันไม่ขึ้นเพราะว่าเพิ่งเก็บไปไง มันก็เลยยังไม่เต็ม habitat นะคะ มันก็จะไม่มีไอ้สีแดงๆ ที่เป็นตัวทับทิมมาให้เราเก็บเท่าไหร่นะคะ ลองไหม มา spin กันเลยดีกว่า ส่วนใหญ่ spin รอบแรกๆอ่ะจะ จะได้ skip ไปเลย node หนึ่งนะคะ แต่ว่าอย่าทำตามนะ เพราะว่าอันนี้ใส่ไม่แน่ใจว่าใส่จะแบบได้วิ่งไหม อันนี้ก็จะปล่อยจอยแนวๆปล่อยจอยเหมือนรอบที่แล้วนะคะ spin นานมาก เฮ้ย ไม่หยุดอ่ะ อ้าว เฮ้ย ได้หนึ่ง <laughs> แบบว่า รอบที่แล้วคือปล่อยจอยอะได้แบบ skip node เลยนะคะ แบบได้หนึ่งจ้ะ อันนี้อย่าหาทำนะคะทุกคน อันนี้คือทรายแบบเล่นชิวๆป้าเดี๋ยวเราไปดูกันดีกว่าว่าอันนี้อีเวนต์อะไร อันนี้อีเวนต์ฟ็อกคอยค่ะ เราจะไม่รู้นะคะว่าข้างหน้าเราจะเจออะไร เราจะต้องคำหาทาง เพราะว่ามันมีหมอกหรือว่าอะไรบังขึ้นมานะคะ ซึ่งชิ้นส่วนที่จะเก็บ move นะคะ หรือว่าตัวฟ็อกคอยเนี่ยเก็บได้จากเหมือนเดิมเลย เก็บทอง เก็บอาหาร สู้มังกร ฟักไข่ ผสมมังกรอะไรอย่างนี้เนาะ อันนี้ก็จะมีพวกรีวิว map นะคะ เช่นเราอยากจะรีวิวตรงไหนเราก็แค่คลิกลงไป แล้วก็กดเปิดเผยขึ้นมานะคะ แต่ว่าเรายังไม่เปิดแล้วกัน ส่วน next piece นะคะ ใช้นี้ปุ๊บ มันจะบอกเลยว่าอ่าตัวจิ๊กซอว์ของตัวที่อยู่ใกล้เคียงตรงนั้นอ่ะ มันจะมีตัวไหนอยู่ตำแหน่งไหนบ้าง มันก็จะ ปึ้ง สมมุติมันอยู่ตรงนี้ก็จะเปิดให้เลยว่าตรงนี้ Uncover นะคะ Uncover เขามีให้ทดลองก็คือเลือกไปเลยว่าอยากจะไปจิ้มตรงไหนแต่ในค่อนข้างสุ่ม ซึ่งทรายรู้สึกว่า Uncover เนี่ยไม่ค่อยมีประโยชน์เท่าไหร่นะ เปลืองด้วย อุ้ยอุ้ยอุ้ยยังยังยังไม่เอาไม่เอา เอ้า Uncover คือใช้ไปแล้ว คืออันเนี้ยแบบ นั่นแหละไม่เป็นไรไม่เป็นไร ทีแรกนึกว่ามันแบบ ยกตัวอย่างละกัน ใจจะลองก่อนว่าจะได้อะไรไหมไปเรื่อยๆนะคะ เดินแบบมั่วมาก จริงๆก็คือมี map ที่เขาเปิดเผยกันอยู่นะ ลองไป search ในเน็ตได้นะคะ ว่าใครเขาเอา map อะไรมาเปิดกลางให้ดูว่าอะไรอยู่ตำแหน่งไหนเนี่ยก็จะได้ลดเวลานะคะ มีคนกลาง map อยู่ อย่าง next next peach นะคะ ก็คือถ้าเราใช้ไอเทมนี้ปุ๊บ มันจะบอกว่ามีมังกรอยู่ใกล้เคียงตรงไหนก็คือจะขึ้นแบบเงาดำๆแบบเมื่อกี้แหละ แต่ว่าทรายจะไม่เก็บชิ้นส่วนอะไรนี้นะ นี่ไง คือส่วนใหญ่ที่เก็บอะถ้าไม่เล่นอีเวนต์หรือว่าจะเก็บของอะอย่างน้อยมาเดินนิดนึงก็ดีนะคะ เพราะว่าอาหารอะเก็บได้ตั้ง สองหมื่นห้าพัน หรือแบบหลักหมื่นขึ้นไปก็ทำให้เรามีอาหารเลี้ยงมังกรเนี่ย เพราะมังกรอะ rate ในการให้อาหารอะค่อนข้างน้อยลงแล้ว จากเมื่อก่อนคือใครอยู่ในยุคที่แบบอาหารมังกรแพงมากแล้วมันจะมีอยู่เมื่อปีที่แล้วประมาณกลางปีมั้ง ถ้าจำไม่ผิดนะ ไม่ใช่กลางปีประมาณเกือบปลายปีแล้ว เขามาปรับ rate ให้น้องแบบให้อาหารน้อยลงนะคะ น้องไม่กินจุเหมือนเดิม ซึ่งดีมากเลยเพราะว่าเราไม่เปลืองอาหาร แล้วเราก็จะได้มีอาหารสะสมมาเยอะๆอะไรอย่างเงี้ย ซึ่งตอนนี้ทรายแทบไม่ได้เล่นอะอาหารทรายแบบหลายล้านอยู่นะคะ ตอนนี้ก็พยายามเก็บๆไปด้วย แบบเหมือนไม่ได้เข้ามาก็พยายามมาเก็บๆอาหารไว้ก็ได้อะไรเงี้ย อันนี้จะเป็นเหมือนตัววาร์ปอะมิติเวลาเหรอ อันเนี้ยเห็นไหมว่าเขาจะแจก Hourglass นะคะ หรือว่านาฬิกาทรายนั่นเอง ก็เก็บนาฬิกาทรายได้จากกล่องนี้นะจ๊ะ แต่ถ้าเป็นตัว Portal อ่ะ การ Portal นะคะ ที่เป็นที่เป็นเหมือนกล้องวงจรปิดอันนั้นอะเก็บได้จาก Heroic Race ใน lab ที่เข้า lab ที่สิบสามนะคะ คือจบ lab สิบสอง โอเค เอาเป็นว่าดิวนะคะ จบ มีมังกรอะไรให้เก็บบ้าง อันนี้สวย ชื่อพิชไซไซเหรอ อ่านว่าไซ ไซเชดาเลีย ดราก้อน ธาตุเฉยๆ Dimensional เนี่ยแจกบ่อยนะคะ ออก อันนี้ก็เคยเห็นแล้ว โคลัมบัสนะคะ ผู้ค้นพบอเมริกานั่นเอง แล้วก็ Yesteryear Dragon นะคะ อย่างที่บอกไป อันนี้ก็สีธาตุนะคะ อันนี้น่าจะเป็นมังกรที่ดีในบรรดาอันนี้นะคะ ก็คือเป็นระดับ L นั่นเอง แถมเป็นมังกรใหม่ด้วย เพราะมันขึ้น News นะคะ ก็ Element นะคะ อย่างที่บอกคือมันมี Terra ไซก็เลยค่อนข้างเฉยนะคะ Metal สี่ Dark คือจริงๆอะสีธาตุอะมันไม่ใช่ว่าสีธาตุจะดีเสมอไป แต่แค่สีธาตุมันดีตรงที่มันครอบคลุมธาตุ ถ้าเกิดเราจะเอาไปสู้หรือเราเอาไปแบบแก้ขัดอะแต่ก็ต้องดูอะว่าธาตุมันโอเคแค่ไหนอะเพราะบางทีธาตุที่ได้มามันอย่าง Terra อย่างเงี้ยไซจะไม่ค่อยโอเคเท่าไหร่อะไรอย่างงี้นะคะ จบแล้ว หมดแล้วอะไม่ได้เจอทุกคนเป็นไงบ้างสบายดีกันไหมก็มีอะไรก็คอมเมนต์คุยกันได้นะคะ ช่วงนี้ไซไม่ว่างเลยขอกำลังใจนิดนึงเหนื่อยๆนิดนึงนะคะ แต่ก็เดี๋ยวจะ พยายามมาพูดคุยด้วยกันบ่อยๆแล้วกันเนาะไซก็นั่นแหละ พยายามเดี๋ยวจะจัดเวลามาหานะคะ โอเค เดี๋ยวเราไปดู quest กันดีกว่า quest พวกนี้นะคะ ก็จะมีแจกพวกเหรียญให้เอาไว้เดินได้ เราก็เป็น อะไรที่เราจะเลือกมังกรที่ยังไม่ได้ A บวกอะมาอยู่ที่พวก quest อะมันจะทำให้น้องอะ ได้ฝึกดาว ไม่ใช่ฝึกดาวฝึก rank นะคะ อย่างเช่นแบบ C ลบไป A บวกอะไรอย่างเงี้ยก็เอามาสู้อันเนี้ย quest จะได้ชนะเรื่อยๆ แล้วก็ทำให้เป็น A บวกเร็วด้วย เพราะว่าถ้าเอาไปลีกอย่างเดียวอะลีกบางทีเราเจอคนแข็งแกร่งเราไม่ได้แบบมีโอกาสชนะขนาดนั้นอะ ทำไมน้องหน้าเปลี่ยนไปเหรอ กาเซียอะไรเนี่ย เฮ้ยน้องหน้าเปลี่ยนนะ เขาเปลี่ยนเหรอ อุ้ยอุ้ยน้องหน้าเปลี่ยนไปเหรอ เอ๊ะทำไมล่ะ รู้สึกว่าเขาเปลี่ยนมังกรเหรอ จำไม่ได้เลยว่าตัวไหนอยู่ที่ไหนเพราะทรายจะเลี้ยงน้องเอาไว้แบบ กาเซียน่าจะอยู่ตรงนี้ น้องหน้าเปลี่ยนไปใช่มังกรสีธาตุที่ผสมได้เองนะคะปกติน้องจะตัวยาวๆสีเขียว โอ้สีฟ้าไม่ใช่เหรอ นี่อ่ะ จำตัวนี้ได้ไหมอะมิราดนะคะมิราดเดี๋ยวทรายจะแปะคลิปด้านขวาให้อันนี้มีวิธีผสมแล้วแต่น้องหน้าเปลี่ยนไปน้องสีแดงอ่ะเฮ้ยเพิ่งเห็น อันนี้ผสมได้จาก Breeding Sanctuary นะคะซึ่งเป็นเกาะลอยนั่นเองเดี๋ยวบอกสูตรเอาไว้ให้นะคะอ่ะก่อนหน้านี้ไม่ใช่สีนี้ทุกคนไปดูคลิปเก่าได้เลยนะคะอันนี้ก็เข้าไปที่เออ เออยังไม่ได้ฟักไข่ใหม่ๆเลยนะคะอันนี้ก็จะมีแบบพวกทรายอัญเชิญน้องมาแล้วนะคะเดี๋ยวเอาไว้มาพูดถึงกันละกันว่าอะไรอย่างเงี้ยจำ Heat Wave ได้ไหมทรายผสมได้จากคลิปก่อนนั่นเนี่ยที่เอาสองตัวไหนจากตัวเนี่ยแหละ น่าจะตัวนี้มั้ง Heat Wave เนี่ย แต่ก็คือเป็นตัวที่ผสมได้จากเกาะลอยตัวนี้นะคะเอาเป็นว่าเดี๋ยวไปดูคลิปอันนั้นละกันว่าน้องกาเซียไม่ได้หน้าตาแบบนี้เพิ่งสังเกตเลยอะหน้าตาเปลี่ยนไป ไปดูที่ดราก้อนบุ๊กดีกว่าอันนี้ก็นอกเรื่องนิดนึงนะคะมาพูดคุยกันหน่อยไม่ค่อยได้เจอกันนาน ไปที่ source นะคะก็ไปที่ตัว breeding ว่าอะไร breeding ได้จาก Breeding Sanctuary แล้วกัน เป็นหัวใจสีเขียว ตัวไหนเปลี่ยนไปบ้างนะคะ ตัวนี้ไม่เปลี่ยนค่ะ Supersonic ก็มีสุดแล้วนะคะ เดี๋ยวจะรวม playlist ไว้ให้เลยว่าสี่ธาตุที่ผสมเองได้นะคะ มีตัวอะไรบ้าง Abyss Dragon นี้ก็มีแล้วนะคะ สุด น้องไม่เปลี่ยนคอ Dragon ก็มีคลิปแล้วนะคะ ทุกคน Millennium เนี่ย ตัวที่ผสมยากที่สุดเป็นตัวสุดท้ายนะคะ ในการผสมสี่ธาตุที่อยู่บนเกาะลอยจะเป็นเลเวลสุดท้ายเลย ตัวเนี้ยผสมนาน มีคลิปอีกนะคะ มีคลิปอยู่แล้ว น้องที่เปลี่ยนไปมีแค่น้องมิราจ เพราะมิราจเนี่ยจำได้ว่าตัวยาวมากแล้วเป็นสีฟ้านะคะ เขาคงอยากให้มันต่างกันหรือเปล่า เพราะว่ามันหน้าตาคล้ายมิเลเนียมหรอ อันนี้ไม่รู้ทำไมดีไซน์ใหม่อะ ตัวนี้ก็มีแล้วนะคะ พรีมี โพรมีเทียม ฟอร์สดากอนมีแล้วนะคะ แล้วก็ตัวที่อ่ามีสองสูตรชื่อ Apocalypse Dragon นะคะ ซึ่งเป็นตัวที่หลายๆคนแบบเคยถามเข้ามาเมื่อประมาณ ปี สองพันสิบเจ็ด อะไรอย่างนี้นะคะ โอเค วันนี้ไปแล้วนะคะ จากกันไปด้วยความงงกับน้อง Mirage Dragon แล้วก็ Heroic Race แล้วกันนะคะ ไม่ได้เจอกันนานก็รักษาสุขภาพนะคะ ช่วงนี้ก็เข้าหน้าร้อนแล้ว จะสงกรานต์แล้วก็ร้อนมากๆเลยนะ ก็อ่าอากาศร้อนมากับอะไรอ่ะ ก็โควิดนะคะ ก็อย่าลืมใส่หน้ากากล้างมือเนาะ อันนี้ก็เป็นเรื่องที่เราแบบรักษาความสะอาดเรื่องปกติที่เราเริ่มทำในยุค New Normal นะคะ แล้วก็เอ่ออากาศร้อนก็คือร้อนอะใช่ไหม <laughs> แบบเปิดแอร์ค่าไฟก็พุ่งอะไรอย่างนี้หรอ อันนี้อีกอย่างหนึ่งก็คืออาหาร ใช่ เราอาจจะแบบ ท้องเสียได้ถ้าเกิดแบบอาหารมัน อากาศมันร้อนอะอาหารมันค่อนข้างจะเสียไวนะคะ อันนี้ก็ระวังและรักษาสุขภาพกันด้วยนะทุกคน ก็ ใครเดินทางไปที่ไหนก็ เดินทางปลอดภัยนะคะ โอเค ก็ฝากความคิดถึงค่ะ ไว้เจอกันใหม่คลิปหน้านะคะ ก็คิดถึงทุกคน บ๊ายบายค่ะ โอ้ อย่าลืมกด subscribe กดไลค์ กดแชร์ กดกระดิ่งปิ๊งๆนะ เพื่อที่จะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆค่ะ แหม ลืมขายของเลยวันนี้ไปแล้ว สวัสดีค่ะ เย้